สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์นะคะ คนราศีกันนะคะอันเนื่องมาจากดวงดาวใหญ่ๆนะคะที่ยังโคจรอยู่ในภพต่างๆและก็มีดาวบางดวงนะคะที่มีการโคจรถอยหลังจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคนราศีกันบ้างนะคะก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนะคะจิราก็ขอฝากนะคะท่านผู้ชมช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ด้วยนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมหรือท่านที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ ช่วงระยะเวลานะคะที่ดาวพระพฤหัสดาวราหูดาวมฤตยูและดาวเสาร์นะคะที่โคจรมาอยู่ในภพต่างๆนั้นส่งผลมากมายเลยค่ะต่อทุกๆราศีเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะราศีกันค่ะเพราะดาวดวงนี้นะคะเวลาอยู่ราศีใดราศีหนึ่งเขากินเวลายาวนานมากเลยเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องยาวนานไปเช่นเดียวกันนะคะอันดับแรกเลยจิราจะมาพูดถึงก็คือดาวพระพฤหัสค่ะดาวพระพฤหัสของคนราศีกันก็หมายถึงหุ้นส่วนคู่ครองเพศตรงกันข้ามหรือหมายถึงสถาบันการเงินถ้าคนใดคนหนึ่งที่เขาไปมีการแบบกู้เงินนะคะก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะและก็หมายถึงภพพันธุก็เรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องที่ดินนะคะเรื่องญาติผู้ใหญ่ อะไรทำนองนี้ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะดาวพฤหัสดวงนี้นะคะโคจรไปอยู่ในเรือนอริของคนราศีกันก็หมายความว่าหุ้นส่วนเพศตรงกันข้ามนะคะหรือแม้แต่คู่ครองก็ตามนะคะญาติพี่น้องที่ดินบ้าน อะไรต่างๆนี้เข้าอริก็หมายถึงว่ามีปัญหาค่ะแต่พอมาวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะดาวดวงนี้โคจรถอยหลังแต่ก็ยังอยู่ในภพของอริอยู่นะคะก็หมายถึงว่าดาวดวงนี้พอเคยเกิดเหตุการณ์ต่างๆลงไปแล้วแล้วก็ดำเนินไปเรื่อยๆอาจจะดีขึ้นมาหน่อยอ้าวย้อนกลับไปอีกก็เกิดเหตุการณ์คือมีปัญหาอีกเช่นเคยนะคะแต่พอหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนดาวดวงนี้นะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะนะคะภพปุตตะของคนราศีกันก็หมายถึงเรื่องบุตรบริวารเอ่อเรื่องความรักใหม่เกิดขึ้นก็ได้หรือธุรกิจใหม่เกิดขึ้นก็ได้หรืองานใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้พอดาวดวงนี้นะคะโคจรเข้ามาเอ่ออยู่ในเรือนปุตตะนี้ไปเจอดาวเสาร์ค่ะเกิดเหตุการณ์มีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องต่างๆที่จีราพูดมาแต่หลังจากวันที่แปดนะคะ พฤศจิกายนเขาก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนอริเช่นเดิมแล้วก็จะเดินปกติไปจนถึงเดือน เมษายนปีหกห้าค่ะ ดาวต่อไปนะคะก็คือดาวราหูนะคะดาวราหูก็หมายถึง อริของคนราศี กันเองนะคะโคจรไปอยู่ในภพสุภะก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่สิบกันยาปีหกสามแล้วนะคะสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้แล้วต่อเนื่องไปจนถึงมีนาปีหกห้าดาวดวงนี้อยู่ตรงนี้ก็หมายความว่าจะทำให้คนราศีกันมีเกณฑ์นะคะจะถูกใส่ร้ายป้ายสีผู้ใหญ่ให้โทษมีคดีความนะคะ มีคนทำลายเครดิตของคนราศีกันทำนองนี้ค่ะแล้วดาวต่อไปก็คือดาวพระเสาร์ค่ะดาวพระเสาร์มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาปีหกสามแล้วนะคะก็อยู่สืบเนื่องไปจนถึงปีหกหกเลยนะคะแต่ดาวพระเสาร์ช่วงนี้ก็เดินโคจรวิปริตเอชิ่งกันค่ะเดินโคจรถอยหลังนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนก็คือเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่จิราพูดมาก็ย้อนกลับไปอีกค่ะแล้วเหมือน playback กลับไปแล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดมาแล้วก็เกิดอีกซ้ำซากๆแบบนั้นอีกเช่นเคยนะคะดาวต่อไปก็คือดาวมฤตยูค่ะดาวมฤตยูมาอยู่ในภพมรณะของคนราศีกันก็หมายความว่าเขาอยู่ตรงนี้มาหกปีแล้วนะก็ยังอยู่ยังอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งปีค่ะก็ยังต้องส่งผลให้กับคนราศี กันอยู่เช่นเดิมนะคะก็อาจจะเกี่ยวถึงเรื่องสุขภาพนั่นแหละค่ะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะดาวดวงนี้พอมาก็แบบฉับพลันทันด่วนเลยค่ะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ข่าวว่าตัวเองเป็นมะเร็งเป็นโรคร้ายนะคะ มีเกณฑ์การผ่าตัดมีเกณฑ์อุบัติเหตุอะไรทำนองนี้ค่ะหรือช่วงนี้นะคะก็โรคร้ายก็อาจจะเป็นของโรคของโควิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวมฤตยูนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็จะโคจรออกเมื่อเดือนกรกฎาคมปีหกห้าค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจิราก็อยากให้คนราศีกันนะคะช่วงนี้เจอปัญหาอะไรมากมายก่ายกองก็ตามนะคะขอให้มีความอดทนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างย่อมดีขึ้นค่ะพอไปถึงปีหน้านะคะทุกอย่างก็คลี่คลายนะคะจิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคนราศีกันนะคะจะเอาคำพยากรณ์ของจิราไปปรับใช้กับตัวเองให้ได้มากที่สุดเลยนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ของคนราศีกันเองนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคลิปนี้จิราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ